แม่ไม่หวง
พบกับน้องเบลครับ รับบทเป็นเจ้าเวียงนะครับนี่ หมายแรกก็อีพวงกับไอ้เวียงครับ
เห็นภาพบาดตาบาดใจมันทนไม่ไหวจริงๆไอ้ไล่สำออยอ้อยอิง
มาแล้ว
แม่พวงเอายิ่งทำอ่อย
ไอ้เวียง
ชาวบ้านเขาลือกันทั่ว
เวียงเอ้ย
ไอ้ไล่มึงผัวของแม่
ดูมันพูด
คงเป็น เรื่องจริงสิแก ดูแล้วอีแม่ใช่ย่อยแกไม่ไว้หน้าข้าบ้างโถ แกทำอย่างไม่อาย
ไอ้เวียง
มาพำโพดกอดกันอยู่ได้
ดูมันทำ
เห็นแล้วหน้านายไม่น้อย
แม่ป่าจ้ะ
นี่น้อง
เห็นไอ้ไร กอดเขาจริงไอ้เวียงก็ยิ่ง enjoy
เอ๊ะ แหม
ไม่พวงทำไม
แม่ป้าเอง
ยังไง
ทำไมมึงนี่ทำเป็นปากดี
นี่ตะวันตรงหัวแล้วไม่ทำมาหาแดกกูมานั่งกอดกันอยู่ได้เอ้า
นะ นี่ไอ้ลูกชิบหอย ดูสิ
ทำไมอ่ะ
พูดนู่นพูดนี่ฮะมึงพูดอะไร
นี่แกรู้ไหมชาวบ้านและตลาดเขานินทากันหนาหูเนี่ยว่าแกเนี่ยเลี้ยงต้อยอะไรจะจับไอ้ไรทำผัวน่ะ
ไอ้สันดาน
ทำไม
ชาวบ้านเขาพูดกันแล้วมึงพูดเองนะไอ้เวียง
อ้าว ก็ในความที่ข้ารักแกพอชาวบ้านนินทากล้าเข้าไปช่วยนินทาแม่งเลย
นี่
ก็มันเรื่องจริงหลักฐานทนโทษอยู่เนี่ย
ไอ้สันดานนี่ถ้ากูรู้ว่ามึงเกิดมาปากดีแบบนี้นะกูเอาขี้เถ้ายัดปากไปตั้งแต่เล็กๆแล้ว
โถ่ นี่ไม่บวง
ทำไม
แกนี่สมควรที่จะสำนึกในพระคุณของข้า ถ้ากูรู้นะว่ากูเกิดมาแล้วมีแม่ด่าเก่งอย่างนี้นะกูฆ่าแม่งไว้อย่างนั้นเนี่ย
ปากดี
เฮ้ย
รู้งี้กูขมิบขาดสองท่อนไปเลย
โอ้ยจะขมิบฆ่าแม่ก็ถามจริงๆเออแกมีแรงตนหรือเปล่าตอนเนี้ย
เอาละเอาละ
ไอ้ชิบหายที่ไปไกลๆมึงนี่มันปากดี
ไปคุยกับผัวแกเลย
โอ้ยดูสิเนี่ยดูอย่างพ่อหนูไลเห็นไหม
อยู่ได้อยู่ได้
เขาพูดจาก็เพราะเนี่ยเขาช่วยดูแลแม่ป้าพวงด้วยไม่เหมือนเองเลยนะเป็นลิงเป็นข้างเลยไอ้เวียง
ที่ลูกนะด่าที่ผัวเนี่ยชมแม่งทั้งวัน
ไอ้ปลาไหลไส้
เวียง
เย็ดมึงเย็ด
เองจะพูดอะไรของเองนักหนาเนี่ยฮะ
ก็แกโตจนป่านนี้แล้วหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วมานั่งอีอ๋อกันทำไมเล่า
อีอ๋อที่ไหน
ปากดี
เขาเป็นแม่วันแม่ประพวงมากจะขอตังค่าสมัครสัก10 บาทนะครับ
โอ้ ย หนูไหลเอ้ยไปถึงในเมืองเอาไป10 บาทมันจะไปพออะไรล่ะลูกนี่เอาที่แม่ป้าไปเลยนี่แม่ป้าให้ไป100เลยลูก
โอ้แม่ป้าโอ้ยขอบคุณครับ
แล้วเก็บให้ดีนะลูกนะ
เดี๋ยว
เอาไปสมัครนะลูกที่เหลือ
ครับ
แม่พวง
ก็เอาไปกิน
รับตังค์
มึงก็พูดดีๆสิวะ
เขาพูดดีสุดแล้วเนี่ย
เรื่องเงินเงินทองทองใครจะไม่อยากได้
กลับไปสิ
เออ
หายืดยานยืดยาน
ขอบคุณนะคะ
เอาเวียงเดี๋ยว
กูแก่แล้วเว้ยขอบคุณนะคะ
เขารออยู่เนี่ย
เดี๋ยวแม่ก็ล้มไปหรอกนี่ยังไงเนี่ยฮะ
แก่แล้วแก่เลย
นะคะ ขอบคุณค่ะ
โน่นไปรับรางวัลทางด้านโน้น
แหม
โอ้ยเดินเดินดีๆจ้ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้า ไรเหลือแล้วเดี๋ยวไรจะเอาตังค์มาทอน
พอไหมลูกเอาไปอีกไหมลูกหนูไร
พอแล้วครับแม่ป้าพอแล้วเดี๋ยวถ้าเหลือจะเอามาทอนด้วย
ได้ลูก
ครับ
แล้วไปนี่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ครับ
100พอนะลูกนะ
พอจ้ะ
มองอะไรฮะเวียง
ก็แค่มองเฉย
เดี๋ยวลูกนี่จะเข้าไปในเมืองทั้งทีนี่มันต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันดูดีหน่อยเป็นถึงลูกแม่ป้าพวงเนี่ยจะขายขี้หน้าใครเขาไม่ได้
อ๋อ จ้าจ้า
พอเวียงเองเขาก็พอจะทิ้งสมบัติไว้ให้บ้างนะลูกนะนี่เลยลูกนี่
โอ้
ใส่เพชรลูกนี่โอ้โหทองตั้ง5 บาท
งั้นแม่ป้าใส่ให้หน่อยนะ
ได้มานี่เดี๋ยวแม่ป้าใส่ให้นะลูกนะ
โอ้โหไม่น่าใส่จ้ะ
หายเปผัวหน้าดูเลย
ใส่เลยจ้ะ
นี่
อ่า
เข้าไปในเมืองนะลูก
เอ้ยอิจฉาตาร้อน
ต้องดูดีกันหน่อยใครก็จะได้ไปดูถูกเรานะลูกนะ
อย่างนี้ ไรก็จะหล่อแล้วใช่ไหมครับแม่ประพวง
ใช่ลูก แม่ป้าดูสิลูกแม่
หล่อไหม
มันหล่อจริงๆเลย เองนี่มันหล่อจริงๆเลย
เนี่ย ที่ได้ตังค์
มานี่มานี่มานี่
ฮะ
มานี่ พี่อะไร
ฮะ
เมื่อกี้ทำอะไร
ก็ขอตังค์แม่ป้าไง
ขออะไร
ที่ขอ10 บาท
ขอ10 บาท
เขาให้100
เฮ้ย ไม่อีพวงเนี่ยนะ
ใช่
แล้วเนี่ยวิ่งไปวับเลยอะ
อ๋ออันนี้สร้อย
เออ
อันนี้ไม่ได้ขอแต่ว่าแม่เขาให้เอง
จริงปะ
จริงเขาบอกว่าให้เข้าเมืองต้องใส่สร้อยไปด้วยไง
ไหลเจ้าเอ๋ย
ฮะ
เจ้าเนี่ยหารู้อะไรไหม เจ้าน่ะมันลูกนอกกระดองข้าพเจ้าน่ะลูกในกระดองมันก็น่าจะรู้นิสัยของผู้หญิงแม่เราผู้หญิงแม่ของเราตอแหลกว่าใครในหมู่บ้าน
เอา เอ็งไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง
ใครจะกินกาแฟ
พูดจาไม่ดี
เดี๋ยวดู รออยู่ข้างนอกกูนี่เว้ยเพไลลูกรักของแม่ดู ขอ10 บาทให้เรา ยังสร้อยเพชรด้วย
หล่อเลย
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จูแม่จี
โอ้ยตาเถ
โอ้ย
เวียงมึงนี่มันยังลิงยังข้างเลยวะ
เรื่องอะไรของแกเรา
ตกอกตกใจหมดมึงเรียกแม่ให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง
แม่ แม่จ๋า วันนี้ เวียงตั้งใจไว้ว่า จะเดินทางไปแข่งเรือ ว่าจะขอคุณหญิงแม่สัก100 บาท
โอ้โห จะไปแข่งเรือกับเขา
ครับ
จะขอ100 พูดดีๆก็เป็นเรื่อง เอาไปเนี่ยบาทหนึ่ง
ไว้ ให้มันทำไมแค่นี้เรา
มึงจะเอาไปทำไมเยอะแยะให้ดูเวียงฮะ
โอ้ยให้แค่นี้แกเก็บไว้อมเองเหรอ
เอา
นี่บันไลดูพูดจาเข้า
เว้ยซื้อหาอะไรได้เราบาทนึงอะอ้าวบาทก็บาท อยากได้สร้อยคอว่า
อยากได้สร้อยอย่างหนูไลเขา
ไม่ได้อยากได้อย่างมันหรอกใครจะไปแข่งกับมันนะโด ข้านี่ลูกแกนะ
เองนะมันลูกรักลูกในไส้ ยังไงมันก็ต้องเยอะกว่าไอ้หนูไลแน่นอนนะลูก
สมควรที่เป็นแม่ผู้บังเกิดเกล้า
ดู
สร้อย
นี่มึงนับถือกูใช่ไหม
เอาไม่นับถือจะทำกับแกอย่างนี้เหรอ
นี่แม่เตรียมไว้ให้แล้ว นี่อย่างเจ้าหนูเวียงมันเป็นลูก
พระคุณแม่ ล้นฟ้า
นะ
มหาสมุทร พระคุณแม่ สูงสุด มหาศาล อักโลอักโล พระคุณแม่ ยิ่งกว่าฟ้า สุธาทานอัคร
น้ำตาจะไหลแล้วลูกอีกนิด
จะเปรียบปานสิ่งใด หาได้มี
เอา
เป็นไง
ไอ้อะไรวะเนี่ย
ให้ช่วยไหมล่ะเวียง
ไม่ได้เลย เฮ้ย อะไรของแกเนี่ยแม่อีพวง
อ้าว สร้อยทองเชียวนะโว้ย
โอ้โห หายสร้อยทองหรือโซ่ล่ามหมาเนี่ย
ของเก่าของแก่ของพ่อเองเลยนะไอ้เวียง
ของพ่อ
ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามันเชียวนะ
แกอย่าบอกนะว่าตอนก่อนจะท้องข้าเนี่ยแกกับพ่อใช้โซ่กันเนี่ย
มึงหมายความว่าอะไรฮะ
ก็ใช้โซ่ผูกเรือไง วิอะไรของแกวะเนี่ย
นี่ไรเขาให้แล้วน่ะ
เอาไปเถอะนะ
มันเป็นอะไรของเองเนี่ย
นี่ ใหญ่กว่าไอ้หนูไลตั้งเยอะ
เองได้เยอะกว่าข้าอีกนะเนี่ย
ลูกแม่
แม่ประพวงจ๋า ก่อนที่ไรจะไปไรขอพรแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะลูกนะหนูไล
จ้า
และจำคำแม่ป้าไว้นะลูกคนเมืองน่ะมันคบไม่ได้อย่าไปคบคนเมืองถ้าไม่จำเป็นนะลูกนะ
จ้า
รีบไปรีบกลับบ้านโชคดีคุณพระคุ้มครองนะลูก
แม่ ขอพรหน่อยดิ
โชคดีได้ชิบหอย ไปละโชคดีนะลูกนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวไรรีบไปรีบมานะจ๊ะ
รีบกลับนะลูกนะ
ลำเอียง
เก็บทองแม่ให้ดี
เดินทางสู่วังหลวงเอ่ยอยุธยา
เออ
ไปพี่ได้ตังค์แล้วเออดูดีๆล่ะ
ไปด้วยกัน เออรู้แล้วนะ
ไปแข่งเรือดังใจว่าเออ ในครานี้
คอยระวังหลังให้ด้วยนะ
ได้สร้อยใหญ่
แม่บอกคนในเมืองอะน่ากลัว
ได้ตังค์มาไหมล่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวใช้ด้วยกันก็ได้
ไม่เอาหรอก เอ๊ะ บอกพี่ไล ช่วยดูแล เอยสร้อยแม่ทิ้ง
เดี๋ยวช่วยดู
ดูนะน่ากลัวเข้าในเมืองหลวงเนี่ย เดี๋ยวคนมากระตุกสร้อยอ่ะ
แต่งตัวหล่อๆเข้าเมืองนะ
เอาแน่นอน หากสร้อยหายคงถูกตีเออ คราวนี้แน่ไป อะไรกัน
เวียง
ฮะ
สร้อยทำไมเองดูคอเหลืองๆอ่ะ
เฮ้ยออกมันลอก มันลอกมันลอกไป
ไปไปไป
และแล้วทั้งสองออกเดินทางหวังจะไปสมัคร
ไม่เป็นไร
แข่งเรือ